สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับผมบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็จะมีพระสมเด็จนะครับ คุณรู้สึกว่าจะสมเด็จ วัดกัลยาณมิตรนะครับ มานี่จริงๆเรามาเป็นก้อนๆเลยนะครับ ผมมาแกะออก แต่สวยจริงๆนะแปลกๆก็ไม่รู้สวย คือสวยสวยแล้วก็เนื้อก็เก่าจริง ๆ เก่าถึงข้างในอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เก่าถึงข้างในคือเก่าจริง นะครับ ไม่มีแบบ แตกออกมาไม่มีเนื้อไม่มีขาวไม่มีอะไรเป็นสีเดียวกับข้างนอกเลย อันนี้ก็เลยคิดว่า พระที่เขาหากันจริงๆ ที่เขาบอกว่าพระเก่าๆเนื้อจะเป็นสีเดียวกัน ก็คงเป็น ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า เพราะว่าไม่ว่าจะแตกออกมาหรือหักออกมาเขาก็จะเป็นเนื้อสีเดียวกัน เป็นทั้งด้านในด้านนอกสีเท่ากันเลย เหมือนกันเลย แต่ข้างในอาจจะแบบว่าเขาข้างนอกเขา ลงรักปิดทองไว้ ด้านในอาจจะขาวกว่าหน่อยเท่านั้นเอง แต่สวยมากๆ เนื้อสวยมากนะครับ ให้ดูองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ สวยจริง ๆนะครับ ไม่ สวยจริง ๆ ไม่ได้หลอกลวง เนื้อสวยมาก วัดกัลยากรุวัดกัลยาณมิตรนะเป็นพระก้อนๆมา ก้อนๆมาผมก็มาค่อยๆแกะออก บอกตรงๆว่าก็หักไปหลายองค์ หักไปเยอะเพราะว่าแน่นมากเป็นปูน ผมมาใหม่ๆผมไม่รู้ผมก็จะใช้น้ำยาหยอดเอา ใช้น้ำยา เขาเรียกน้ำยาวิกซอนในหยอดให้กัด ก็กัดซะหมดเลย ไม่เหลือหรอก ต้องทิ้ง เก็บไว้ก็คือมองขาวไปหมดทั้งองค์อ่ะคือมองไม่เห็นเลย ก็จะได้พระออกมา ถ้าสมมติเรามีอยู่5-6 องค์อะไรเงี้ย ก็จะได้สัก3 องค์ อีก3 องค์ก็จะเสียไป จนมาตอนหลังค่อยๆเซาะเซาะเซาะเอา แล้วก็เลยออกมาเป็นองค์สวยๆนี้ได้ นะครับ ก็เลยเอามาเผื่อให้กับทาง FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ แล้วพี่น้องที่อยากได้ นะครับ 1,500พอ ไม่แพง แค่นี้พอละ แต่ว่าอันนี้ดีจริงๆ พุทธคุณก็ดีนะครับ และเก่าจริงๆ เรียกว่า เนื้อสวยอ่ะ คือส่วนใหญ่คนใส่เขามีกันเขาก็จะรู้ว่า บางคนก็จะถามผมนะ มีพระ ไอ้ไม้ของวัดกัลยาณมิตรแม่เลยไหมผมก็ มี แต่เขาไม่ได้เล่นกันอะไรเขาก็บอกเนี้ย แต่เขาบอกว่าพระเนี่ยทำไว้มาก่อนเนี่ยก็ทำไว้แจก ของวัดกู่วัดกัลยาณมิตร แต่ผมเองก็ไม่ค่อยรู้ แต่ผมเห็นมันก็ชอบ นะครับ ซึ่งผมคิดเนี่ย ทันยุคแล้วก็แท้แท้จริง ๆ เลยก็ คล้องแล้วเขาก็บอกก็ดีด้วยนะครับ ยังไงผมก็ให้ไปเนี่ยองค์ละ1,500นะครับ แล้วก็ถ้าชอบ นะครับ ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาก็ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อที่จะ มีคนมองเห็นเยอะๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ